ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสาธิตนะ วิธีการติดตั้งขายึดทีวีกับผนังหรือว่าขาแขวนทีวีนั่นเองนะครับผมนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ นี่ ลักษณะตัวขายึดนะอันนี้จะเป็นกล่องของเขานะครับผมเดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในว่ามีอุปกรณ์อะไรให้บ้าง แล้วก็วิธีการติดตั้งยังไงนะครับผมผมจะแนะนำวิธีการติดตั้งแนวทางของผมนะ ให้ชมว่าผมจะติดตั้งแบบไหนยังไงบ้างนะครับผมนะครับยังไงผมก็ฝากกดติดตามช่องไว้สักนิดนึงนะครับผมนะครับแล้วเดี๋ยวไงเราไปดูกันนะครับ ว่าข้างในกล่องเนี่ยมีอุปกรณ์อะไรให้บ้าง แล้วก็ต้องทำยังไงบ้างนะครับผมโอเคนะครับ เดี๋ยวผมพูดก่อนนะครับว่าตัวเนี้ยนะครับสเปคที่ผมซื้อมาเนี่ยนะครับผมเจ้าเจ้าเจ้าตัวขายึดขาแขวนอะไรเนี้ยนะครับ สามารถรองรับน้ำหนักได้นะครับห้าสิบกิโลนะแล้วก็ ขนาดของหน้าจอที่รองรับก็คือ สามสิบสองถึงเจ็ดสิบ นิ้วนะครับผมตัวนี้ทีวีที่ผมซื้อมาตัวนี้เป็น หกสิบห้า นิ้วนะครับผมนะครับซึ่งมีน้ำหนักในสเปคเนี่ยประมาณ ยี่สิบสี่กิโลนะครับ คือถ้าพี่ๆท่านไหนที่ใช้ แอล จี รุ่นเดียวกับผมอยู่หรือว่าทีวีที่มีขนาด หกสิบห้า นิ้วอยู่นะครับก็สามารถซื้อขาแบบนี้นะครับมายึดได้นะครับ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันนะครับ ว่าข้างในเขามีอะไรให้บ้างนะในกล่องนะโอเคครับก็ภายในกล่องนะครับก็เปิดมาอันดับแรกเลยนะครับที่เราเจอก็จะเป็นขาตัวนี้นะ นะครับเป็นขาตัวนี้มีให้สองอันนะครับ นะครับ ขาตัวนี้นะครับเอาไว้ยึดกับตัวข้างหลังของทีวีเรานะนะครับผมเมาส์ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมนะครับ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของน็อตนะครับอันนี้จะเป็นแผงน็อตที่เขาให้มานะเนี่ยครับ เดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆนะครับน็อตที่เราใช้ยึดนะครับระหว่างตัวเอ่อ ตัวขายึดนะครับกับตัวผนังเนี่ยเขาจะใช้พุกเบอร์สิบนะแล้วก็ให้น็อตตัวยาวนี้มานะครับ นะครับแล้วก็มีแหวนมาให้นะครับพร้อมกับตัว อันนี้เอาไว้รองระหว่างขา ขาตัวนี้นะกับตัวทีวีเรานะครับผมเพราะว่าเครื่องบางรุ่นเนี่ยตัวข้างหลังทีวีมันโค้งครับเราไม่สามารถที่จะเอาขาไปยึดได้เลยนะครับถ้ายึดไปเลยเนี่ยมันจะไปกดหลังทีวีนะครับต้องใช้ตัวเอ่อ spacer เนี่ยรองนะครับตัวดำๆมันเนี่ยนะครับหรือว่าบูทสีดำอันนี้นะ แล้วก็มีในส่วนของตัวนี้ นะครับตัวที่เป็นดาวๆอันนี้เอาไว้ล็อกปรับก้มเงยนะครับสิบห้าองศานะหรือว่ายี่สิบองศาแล้วแต่รุ่นนะครับของตัว ของเจ้าตัวนี้นะเจ้าตัวที่ยึดหลังทีวีนี้นะครับเนี่ย มันจะเอาไว้ล็อกแบบนี้นะครับ นะครับล็อกไม่ให้มันขยับนะครับ โอเคไว้ปรับองศานั่นเองนะครับผมนะครับ อันนี้เป็นระดับน้ำนะครับที่เขาให้มานะแต่เนี้ยเดี๋ยวผมจะไม่ใช้นะผมมองว่ามัน ไม่เที่ยงตรงนะครับเดี๋ยวผมจะใช้เป็นเคสของผมที่ผมจะทำการติดตั้งเนี่ยผมจะใช้เป็นตัวแสงเลเซอร์ระดับเป็นเลเซอร์ระดับนะในการวัดหรือถ้าพี่ๆท่านไหนไม่มีเนี่ยก็ใช้เป็นระดับน้ำก็ได้นะครับใช้ได้เหมือนกันนะครับผมนะครับโอเคนะครับ ครับแล้วก็ตัวเหล็กนะครับตรงนี้นะนะครับเหล็กที่ขายึดอะไรเนี่ยก็มีความหนาอยู่ประมาณสองมิลครึ่งนะประมาณนั้นได้นะครับ หนาอยู่นะนะครับแต่สิ่งที่มันหนักนะครับมันหนักตัวนี้ครับนี่ เนี่ยครับอันเนี้ยโคตรหนัก <laughs> หนักเลยครับนะครับตัวนี้ขาเขาเนี่ยที่ผมสั่งมามันจะสามารถยืดได้นะครับเดี๋ยวผมยืดให้ดูนี่โทษนะครับมันจะยืดแบบนี้นะครับคือทีวีเราสามารถติดแล้วก็ยืดออกมา บนผนังได้แล้วก็เอียงได้นะครับเนี่ยเขาจะเอียงเอียงซ้ายเอียงขวาได้นะครับเห็นไหมคือปรับอิสระได้แล้วก็ตัวเมาส์ตรงเนี้ยก็เอาไปแขวนทีวีเรานะครับผมในกล่องก็จะมีแค่นี้แล้วก็มีคู่มือให้นะครับ มีคู่มือให้หนึ่งฉบับตามนี้นะครับผมนะครับประมาณนี้เลยนะโอเค ก็เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ในส่วนของการวัดระยะก่อนนะครับแล้วก็ การ ติดตั้ง เราต้องเอาตัวนี้ไปวัดกับทีวีข้างหลังเราก่อนนะครับว่า center ของทีวีกับ center ของเจ้าตัวแผงยึดเนี่ยมันตรงกันไหมนะครับผมถ้าตรงกันเนี่ยเราก็สามารถติดตั้งได้เลยนะเพราะเวลาเราวัดระดับเราเล็งระดับเนี่ยมันจะกะง่ายนะครับผมนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีการวัดของผมกันนะครับว่าผมวัดแล้วก็กะแนวยังไงนะครับผมนะครับประมาณนี้เนาะ อ่าแล้วก็อีกนิดนึงนะครับคือความสูงนะครับที่ผมใช้ในการติดตั้งครั้งนี้นะครับคือเนื่องจากในบ้านผมเนี่ยผมใช้วิธีการก็คือนั่งบนโซฟาแล้วก็ดูนะครับเพราะฉะนั้นระยะสายตาของผมเนี่ย จะไปอยู่กึ่งกลางทีวีเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยสิบเซนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเจ้าตัวเจ้าตัวกึ่งกลางทีวีอ่ะที่ผมจะทำการติดตั้งนะครับก็คือกลางจอเลยนะครับตีกากบาทแล้วจุดตรงกลางจอนะครับต้องอยู่ระยะประมาณหนึ่งร้อยห้าถึงหนึ่งร้อยสิบเซนนะครับผมก็จะมองแล้วก็จะสบายตานะครับผมแต่ในเคสของผมเคสนี้ที่ผมจะทำการติดตั้งเจ้าตัวเมาส์ตัวนี้นะครับผมจะทำการติดตั้งให้อยู่ในระดับสายตานะครับผมนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูวิธีการกะระยะข้างหลังเครื่องกันนะครับ ครับตอนนี้ผมก็อยู่ข้างหลังทีวีแล้วนะผมก็วางทีวีแล้วก็พลิกหลังมานะครับผมนะครับอันดับแรกเลยนะครับเราต้องทำการวัดก่อนนะครับว่าเราจะต้องใช้รูไหนนะครับเราต้องรู้ก่อนนะว่าเราต้องเจาะหรือว่าเราจะต้องยึดรูไหนนะครับคือหลักการของผมเนี่ยผมจะยึดอ่าจริงๆแล้วไม่ต้องดูเหมือนผมก็ได้นะก็คือเอ่อเราวัดเสร็จแล้วก็ยึดได้เลยแต่อันนี้คือผมไม่นะครับผมจะยึดให้ ให้มันมีการที่หลังจากที่เรายึดไปแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะปรับตั้งขึ้นลงได้นะครับผมจะทำไว้แบบว่าประมาณว่าถ้าเรายึดตรงนี้ปุ๊บเราอยากจะได้สูงนะครับหรือว่าจะได้ต่ำกว่านี้ก็นะครับก็บวกลบประมาณห้าเซนติเมตรนะครับนี่ครับก็เดี๋ยวจะเราจะมาทำวัดดูนะว่าจะได้ประมาณไหนนะครับขั้นแรกเลยเราต้องหา center ของตัว ไอตัวขานี้ก่อนนะขาที่ยึดข้างหลังนะครับหา center ให้ได้ก่อนนะครับแล้วก็หา center ของทีวีนะครับทีวีเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะมีจุดกลมๆหรือว่าก็มี mark เล็กๆอยู่ที่ตรงกลางนะเนี่ยกลางทีวีถ้าไม่มีนะครับก็ให้เราวัดเอาก็ได้นะครับ พอเราได้ตรงกลางเสร็จเนี่ยเราจะเห็นแล้วว่าเนี่ยอันนี้คือตรงกลางของทีวีนะครับปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่าสังเกตไหมครับว่ารูเนี่ย รูตรงเนี้ย รูที่ยึดน็อตกับตัวขาเนี่ยมันไม่อยู่ตรงกลางครับ มันเยื้องลงมาข้างล่าง นะครับมันเยื้องลงมาข้างล่างนะครับเราก็วัดเลยครับจากตรง ระดับตรงนี้นะครับที่มันเยื้องลงมาเนี่ยเยื้องลงมาจากระดับ center เนี่ยกี่เซนติเมตรนะครับอย่างอย่างเคสของผมเนี่ยผมวัดแล้วนะครับเนี่ย คือผมวัดแล้วนะมันห่างกันประมาณเนี่ยครับสมมุติถ้าเราวางระดับตรงนี้นะ นะครับระดับตรงนี้นะครับก็คือเป็น center นะครับตรงนี้เนาะตรงนี้ center นะครับผมต้องเลื่อนลงมานะ จนมันล็อกได้นะครับนะครับประมาณรูนี้นะครับผมจะล็อกนะครับรูที่หนึ่ง สอง สาม สี่รูที่สี่อันนี้นะครับแล้วตัวเครื่องนะครับ เลื่อนขึ้นสุดนะครับจะได้ลงมาอีกสามช่องก็คือหนึ่ง สอง สามนะครับหมายความว่าผมจะสามารถปรับทีวีเนี่ย เตี้ยลงมาได้อีกประมาณห้าเซนนะครับแล้วก็เอาขึ้นได้อีกประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าประมาณเอ่อแปดเซน เจ็ดถึงแปดเซนได้นะเพราะฉะนั้นผมก็ยังสามารถที่จะขยับขึ้นขยับลงได้อยู่นะครับไม่ใช่ว่าเราติดเราติดไปเลยปุ๊บทีเนี้ยเราจะขยับขึ้นขยับลงเราต้องถอดแป้นออกมาเจาะปูนใหม่คือมันไม่ใช่เรื่องนะครับผมนะครับเราก็วัดแบบนี้ก่อนเพื่อให้ได้ center ของเขาแล้วเราก็ทำการติดไว้ตรงกลางนะครับเพื่อที่เราจะทำการปรับตั้งขึ้นลงได้หมายถึงว่าเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับผมนะครับไม่ใช่ว่า fix ตายตัวไปเลยเนี่ยก็ไม่ไม่โอเคนะโอเคนะครับ อย่างเคสเนี้ยผมวัดตรงกลางไว้ตรงนี้นะแล้วผมก็ไปทาบอย่างนี้ครับ แล้วผมก็เลื่อนรูลงมานะครับเลื่อนเลื่อนเจ้าตัวขาเนี่ยลงมาจนเราเห็นว่ามันอยู่ในตำแหน่งที่เนี่ยครับเราสามารถที่เราจะขยับขึ้นลงได้เราสังเกตจุดข้างล่างนะถ้าเราเลื่อนขึ้นมาเนี่ยจนสุดจนสุดจนสุดขอบตรงนี้ครับจุดสุดขอบรูล่างเนี่ยมันไปอยู่รูไหนนะครับมันไปอยู่รูไหนแล้วเลื่อนลงไปบนสุดตรงนี้นะครับมันไปสุดที่ ที่รูตรงไหนของเจ้าตัวขานี้นะเราก็ให้หาตำแหน่งตรงกลางนะครับผมนะครับแล้วเราก็ลองยึดเข้าไปดูนะครับเราก็จะรู้แล้วนะครับผมเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเช่นเคสของผมเนี่ยผมจะใช้รูที่สี่นะนะครับแล้วผมก็เอาปากกานะครับขีด center ตรงนี้นะ center ตรงนี้แล้วก็ลากมาให้ตรงกับขานะครับเราก็จะเห็น center ตรงนี้คือผม mark เป็นดินสอไว้นะมันจะมองไม่ค่อยเห็นนะไม่แน่ใจว่าในกล้องเห็นไหมนะครับเนี่ยผม mark เป็นดินสอไว้นะครับแล้วเราก็วัดจากตรงนี้ลงมาที่ center เรานะครับอย่างในกรณีของผมเนี่ยมันห่างกันประมาณสิบเอ็ดเซนนะแสดงว่าตัวเนี้ยแป้นตัวเนี้ยมันเตี้ยลงมานะครับประมาณสิบเอ็ดเซนเพราะฉะนั้นเราต้อง ปรับระดับเมาส์ของเราเนี่ย จากปกติแล้วที่เราวัดอยู่กลางจอเนี่ยเราต้องวัดให้มันเตี้ยลงมาสิบเซนนะครับเพื่อให้มันชดเชยค่าตรงนี้นะถ้าเราไม่วัดเลยเรากะตรงกลางแล้วเราไปติดสมมุติว่าเรา เราไปติดตั้งแป้นอย่างเงี้ยแป้นเจ้าตัวขาขาหลักตัวนี้นะ เนี่ยเจ้าตัวขาหลักตัวเนี้ยนะครับ เจ้าตัวขาหลักตรงนี้แล้วเราวัดตรงกลางเลยแล้วเราไปติดปุ๊บเนี่ยทีวีนะครับมันจะสูงเพราะว่าอะไรเพราะว่าตัวนี้มันเตี้ยครับเพราะว่าตัวยึดเนี่ยมันอยู่ต่ำพออยู่ต่ำปุ๊บเราติดปุ๊บทีวีมันจะขึ้นสูงกว่าที่เราที่เราวัดไว้นะแต่ถ้าเกิดว่าทีวีของพี่ๆรุ่นไหนที่ตัวยึดเนี่ยนะครับรูยึดน็อตบังเอิญมันอยู่เขาทำมาอยู่ตรงกลางพอดีอันนั้นก็ถือว่า perfect เลยนะครับไม่ต้องมานั่งวัดแบบนี้แล้วนะครับแต่นั่นคือของผมเนี่ยของผมเนี่ยจะเป็นทีวี แอล จี นะหกสิบห้านิ้วนะครับผมนะครับ รุ่น แปดศูนย์ห้าศูนย์ นะครับผมนะครับ ยู เอช ดี แปดศูนย์ห้าศูนย์ ถ้าพี่ๆท่านไหนที่ใช้รุ่นนี้อยู่นะก็เอาไกด์นี้ไปใช้ได้เลยนะมันจะลบลงมาประมาณ สิบเอ็ด เซนนะครับเพราะฉะนั้นพี่ๆเวลาไปวัดติดที่ผนังเนี่ยวัดไว้แล้วนะได้ center ทีวีที่ผนังแล้วเงี้ยให้เราวัดเลื่อนเลื่อนเลื่อนแบบลงมาอีกประมาณ สิบเอ็ด เซนนะครับแล้วค่อย mark รูเจาะนะครับมันจะได้อยู่ตรงกลางของทีวีในระดับสายตาที่เรามองพอดีนะครับผมนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะก็อันนี้คือผมได้รูแล้วแหละนะเนี่ยผมก็ได้รูแล้วผมก็ mark ไว้ ก็คือเป็นรูนี้นะครับเลื่อนขึ้นได้อีกสามรูแล้วก็เลื่อนลงมาได้อีกสามรูนะครับก็คือขยับขึ้นลงได้อีกสามรูนะครับจะประมาณนี้เลยนะ นะครับในถุงเขาจะมีอุปกรณ์ตัวนี้อยู่นะครับที่เป็นดาวๆแบบนี้นะครับไอ้ตัวนี้เอาไว้ล็อก ล็อกขาตัวนี้นะครับ เอาไว้ล็อกขาตัวนี้ คือตอนนี้ยังไม่ล็อกจะสังเกตได้ว่ามันเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเห็นไหมฮะอันเนี้ยเอาไว้ล็อกนะครับอย่างเช่นเราจะแขวนอันนี้ไว้ตัวด้านซ้ายมือนะครับเราก็เอาตัวล็อกเนี่ยใส่เข้าไปข้างใน ด้านซ้ายนะเพื่อที่เราจะได้หมุนง่ายนะครับหมายถึงว่าหมุนล็อกตัวขาเขานะครับลองเข้าไปแล้วก็ค่อยหมุนอันนี้เข้าไปนะครับ แบบนี้เนาะ นะครับถ้าเราอย่างเนี้ยเวลาเราแขวนเสร็จนะครับมันจะอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราคลายล็อกเนี่ยมันก็จะเลื่อนได้นะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราล็อกปุ๊บเนี่ยเราหมุนตรงนี้ล็อกนะครับมันก็จะเลื่อนไม่ได้เห็นไหมนะครับ แต่ตอนนี้ผมจะคลายๆไว้ก่อนนะให้มันแบบว่าพอแบบหลวมๆนิดนึงเผื่อเวลาเราขยับขึ้นลงนะครับผมนะครับ นะครับจะประมาณนี้นะครับใส่ไปสองข้างเลยนะ นะครับ ครับหลังจากที่เราใส่ตัวล็อกด้านข้างเสร็จแล้วลักษณะหน้าตาก็จะเป็นนะครับจะเป็นลักษณะคล้ายๆแบบนี้นะครับแบบนี้แล้วเราก็เอาน็อตนะครับน็อตตัวนี้นะมาใส่ข้างใต้ครับใส่ไว้ข้างใต้ก่อนไม่ต้องไปล็อกนะแค่ใส่เกลียวไว้เฉยๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเอาตัวนี้ไปแขวนบนราว ที่ติดผนังนะครับผมครับก็เดี๋ยวผมจะทำการนะครับยึดเจ้าตัวขาเนี่ยติดเข้าไปที่ข้างหลังทีวีเลยนะนะครับเดี๋ยวผมเอียงกล้องให้ดูนะครับ อ่าน็อตนะครับที่เราจะใช้การยึดนะครับก็คือเราใช้น็อตตัวนี้นะ เอ็ม หก นะเนี่ยครับลองไขเข้าไปดูมันก็จะไขได้พอดีนะครับผมนะครับแล้วก็ใช้นะครับใช้ spacer ตัวนี้ลองนะครับผมนะครับเราก็ดูรูนะครับที่เราจะทำการใส่ก็คือผม mark ไว้แล้วนะเป็นรูที่สี่ตรงนี้นะผมก็ใส่น็อตเข้าไปแบบนี้นะแล้วก็เอา spacer รองนะครับผมนะครับที่ต้องเอา spacer รองเพราะอะไรเพราะว่า ทีวีบางรุ่นเนี่ยครับหรือว่าทีวีของผมเนี่ยนะครับบางทีเนี่ยเรา เราเราเราคือบางทีมันไม่เรียบครับนะครับพอเวลาเราใส่ไอตัวขาที่เรียบเข้าไปบางทีมันไปกดนะครับเราเขาเลยต้องมี spacer รองไว้ให้เพื่อที่ไม่ให้ตัวท้องหรือว่าของหลังของทีวีมันมากดทับกับตัว ขาที่ยึดทีวีอันนี้นะครับผมนะครับผมก็จะใส่แบบนี้นะแล้วผมก็ขันเข้าไปนะครับ ครับขันเข้าไปพออยู่ก่อนนะไม่ต้องไม่ต้องแน่นนะครับ นะครับแค่นี้นะ แล้วก็เอา spacer อีกตัวหนึ่งรองแล้วก็ไขเข้าไปเหมือนกันนะครับ เออน็อตเนี่ยมันแล้วแต่รุ่นด้วยนะถ้าไม่ใช่ทีวีเหมือนของผมอย่างเงี้ยก็ในชุดเขาก็จะมีเป็นเบอร์อื่นให้นะครับแล้วก็เอามาเทียบใส่ได้นะครับผมนะครับ ก็ใส่เข้าไปเลยนะ อันนี้ผมจะใส่เป็นค่าตรงกลางก่อนนะจะไม่ได้ไป จะไม่ได้ไปแบบว่า ล็อกอะไรมันแน่นมากนะ อ่าโอเคนะครับก็จะประมาณนี้ ครับอันนี้ก็เป็น ลักษณะตอนที่ผมไขน็อตเสร็จแล้วนะครับผมจะให้ดูก่อนนะแหวนที่เห็นนี่คือผมเออหาเพิ่มมาใส่เองนะในชุดมันจะมีแค่สองตัวนะครับแต่ผมเปลี่ยนเป็นแหวนขนาดใหญ่ขึ้นนะเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าเนี่ยผมเหลือรูไว้สามรูนะถ้าผมเลื่อนลงมานะครับทีวีผมก็ยังสามารถที่จะปรับให้มันเตี้ยลงมาได้อีกประมาณหก หกถึงเจ็ดเซนนะแล้วถ้าเกิดมันสูงไปอ่ามันต่ำไปนะครับผมต้องการให้เขาสูงเนี่ยผมก็แค่เลื่อนรูน็อตขึ้นมาได้อีกสามรูเลยนะเห็นไหมนะครับตรงนี้ก็เหมือนกันนะด้านล่างนี่ก็เหมือนกันเห็นไหมครับ นะครับก็ผมก็ใส่แหวนรองนะแล้วก็จะมี spacer อยู่ข้างในตรงนี้เห็นไหมนี่นะครับแบบนี้เลยนะอันนี้ก็คือด้านหลังเนี่ยเสร็จแล้วนะครับไม่ต้องไปยุ่งอะไรแล้วพร้อมที่จะยกขึ้นไปหิ้วนะครับบนเจ้าตัวถาดอันนี้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปติดตั้งแล้วก็วัดตำแหน่งของถาดอันนี้นะครับ เอาละครับตอนนี้นะครับผมนะครับผมก็ทำการวัดระดับตรงเนี้ยที่ผมตั้งไว้อยู่ก็คือเป็นหนึ่งร้อยสิบเซนติเมตรนะครับระดับสายตานะหรือว่าพี่ๆท่านไหนที่ต้องการแบบว่าระดับที่มันสูงกว่านี้หรือว่าต่ำกว่านี้ก็แล้วแต่ที่ชอบเลยนะครับแต่อันนี้ของผมก็คือผมจะตั้งไว้หนึ่งร้อยสิบนะครับแล้วเราก็ต้องลบลงมาอีกสิบเอ็ดเซนติเมตรจำได้ไหมตอนที่เราไปวัดหลังทีวีครับเพราะว่าเราต้องลบลงมานะเพราะถ้าเกิดเราตั้งแบบนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับแล้วทีวีเรามันอยู่ไอตัวล็อกเนี่ยมันอยู่ต่ำนะทีวีมันจะขึ้นสูงเกินไปนะครับเราก็ต้องเลื่อนลงมานะนะครับแล้วเดี๋ยวก็ mark นะครับผมก็จะเลื่อนลงมานะครับ ผมมี mark ไว้แล้วนะครับตรงนี้สิบเอ็ดเซนนะเดี๋ยวผมจะปรับลงมานะครับ ปรับลงมานะครับ ปรับในส่วนของเลเซอร์ลงมาเลเซอร์ระดับเนี่ยมันจะใช้งานง่ายนะ อ่ะนะครับตอนนี้ผมได้ center ที่ลบลงมาแล้วสิบเอ็ดเซนนะครับผมก็จะเอาตัวขาเนี่ยไปทาบนะครับผมคือขาเนี่ยผมก็จะวัดไว้แล้วนะครับด้านในเนี่ยมันผมจะวัด center ไว้นะครับตรงนี้แล้วก็ด้านข้างตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงกลางตรงนี้ผมเอาปากเอาดินสอขีดไว้หมดแล้วเพราะฉะนั้นเวลาแสงมันวิ่งมันก็จะวิ่งตัดกันเป็นสี่เหลี่ยมเราก็จะรู้ center ของตัวนี้แล้วก็ทำการ mark รูนะครับ นะครับก็ทาบลงไปเลยนะครับแบบนี้นะเนี่ยเราก็จะเห็นแสงที่มันขึ้นมากับลงไปนะ แล้วก็ออกมาทางด้านข้างนะครับแล้วเราก็สามารถที่จะ mark รูได้เลยนะ เนี่ยครับอย่างนี้เนาะ โอเคก็ประมาณนี้เนาะแล้วเราก็ mark รูนะครับ นะครับ mark รู หรือว่าใครจะเจาะไปรูนึงก่อนก็ได้นะแต่ผม mark ทีเดียวเลยนะง่ายกว่า นะครับ โอเคนะครับแล้วก็เช็คให้ตำแหน่งให้ตรงทีนะว่าไอ้รูที่เรา mark เนี่ยมัน มันโอเคไหมนะครับเพราะเดี๋ยวเจาะแล้วมันจะแก้ไม่ได้เนาะ นะครับโอเคก็ประมาณนี้ โอเคครับตอนนี้ผมได้รูแล้วนะ ตอนนี้ผม ได้ตำแหน่งรูที่ผมต้องการจะเจาะแล้วนะครับผมนะครับก็จะประมาณนี้นะสี่รูนะครับก็เดี๋ยวผมจะทำการเจาะลงไปนะแล้วก็เดี๋ยวเอาตัวขาเนี้ยนะครับขาเนี้ยไปยึดบนผนังนะครับก็ เป็นอันเสร็จแล้วนะครับแล้วก็เอาทีวีขึ้นไปแขวนนะครับก็เดี๋ยวเราจะเจาะนะครับน็อตที่เอ่อพุกที่เขาใช้เป็นพุกสิบมิลนะก็คือหนึ่งเซนนะครับผมแล้วก็ผมจะเจาะสองครั้งผมจะใช้ดอกหก หกมิลเจาะนำไปก่อนนะครับผมแล้วผมค่อยเอาดอกสิบมิลเจาะเข้าไปนะครับกันปูนมันระเบิดแตกมานะครับผมนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับอย่างเช่นของผมเนี่ย เคสของผมตรงเนี้ยข้างล่างเป็นปลั๊กไฟครับ ผมเลยใช้วิธีการหลบนะครับให้อยู่ตรงกลางนะ เวลาพี่ๆท่านไหนไปเจาะ บ้านบ้านจัดสรรนะครับรุ่นใหม่ๆเดี๋ยวนี้เขาจะมีปลั๊กอยู่ตรงนี้เลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราดูลายไฟด้วยนะครับเนี่ยอย่างเลเซอร์เนี่ยผมยิงตามตำแหน่ง mark ตรงนี้ใช่ไหมครับนี่นะเดี๋ยวผมถอดกล้องมาให้ดูนะ จะได้เห็นชัดๆอ่ะ นี่นะครับ ตรงนี้นะครับจะเห็นได้ว่าอันนี้คือ mark รูนะที่ผมจะทำการเจาะถูกไหมครับทีนี้เราไล่ไปเลยครับนี่เห็นไหมผมหลบปลั๊กนะครับคือตรงนี้มันจะมีท่ออยู่นะครับหนึ่งเส้นนะครับสองเส้นแล้วก็ตรงนี้เป็นท่อไฟอีกเส้นที่สามนะครับผมจะทำการหลบนะครับจะเห็นได้ว่าเนี่ยถ้าเราเจาะตรงนี้สองรูนะ เราจะไม่ทับลายสายไฟนะครับไม่ใช่ว่า ไปเจาะตรงนี้ไม่ได้นะถ้าเจาะตรงนี้ปุ๊บลงมาทะลุไปโดนสายไฟนะครับต้องระวังตรงนี้ด้วยนะเราก็เช็คทั้งสองฝั่งเลยที่เราทำการเจาะนะครับเดี๋ยวผมจะเลื่อนตัวของเลเซอร์นะ เนี่ยแหละครับประโยชน์ของเลเซอร์มันดีอย่างนี้นะครับผมมันใช้งานง่ายนะถ้าพี่ๆท่านไหนไม่มีก็ใช้ไม้บรรทัดหรือว่าใช้ดิ่งก็ได้ดิ่งลงมานะครับ นะครับส่วนระดับน้ำเอ่อระดับน้ำของตัวตัวขายกเนี่ยก็ใช้ระดับระดับน้ำปกติทาบได้นะแต่อันนี้ผมใช้เลเซอร์มันก็จะไวหน่อยนะครับอ่ะสังเกตตรงนี้นะ อันนี้ยังไม่ตรงเดี๋ยวบิดไปอีกนิดนึง นี่อันนี้ตรงเลยนะครับสังเกตได้ว่าอันนี้คือ mark ที่ผมจะทำการเจาะนะครับของฝั่งขวามือนะนะครับสังเกตไล่ไปเลยครับเห็นไหมว่ามันไปลงตรงนี้นะครับมันไปลงอยู่ข้างปลั๊กตรงนี้มันตรงตรงตรงกลางเนี่ยมันจะมีท่ออยู่นะครับเราเราจะหลบท่อนะเนี่ยถ้าท่อมันจะอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยท่อมันจะอยู่บริเวณตรงนี้เวลาเราเจาะข้างมันก็จะไม่โดนนะครับเนี่ยเห็นไหม เนี่ยอันนี้คือผมหลบท่อมานะนะครับ ก็จะประมาณนี้นะให้ระวังกันด้วยนะเวลาเจาะพุกนะครับแต่ถ้าเป็น บริเวณที่มันไม่มีสายไฟหรือว่าเป็นบริเวณที่เป็นปลั๊กลอยแล้วเราเห็นสายไฟอยู่แล้วแล้วเราเจาะลงไปมั่นใจว่าไม่มีสายไฟก็ลุยเลยครับโอเคครับเดี๋ยวผมจะทำการเจาะนะแล้วเดี๋ยวจะมาใส่แป้นนะครับผมครับนี้เดี๋ยวผมจะทำการเจาะแล้วนะครับผมบอกเทคนิคนิดนึงนะครับอันนี้คือพุกที่เขาให้มาหรือว่าเป็นเป็นพุกเหล็กก็ได้นะใครจะใช้แบบไหนก็ได้นะครับเราเอาพุกนะครับมาวัดความยาวของดอกนะครับให้มันเสมอหัวแบบนี้นะแล้วก็เอาเทปนะครับพันไว้ที่ตัว แกนดอกสว่านอย่างนี้นะเพื่ออะไรเพื่อที่ให้เรารู้ว่าครับว่าเราเจาะเข้าไปลึกเท่ากับขนาดของตัวพุกอันนี้แล้วนะครับผมนะครับก็จะประมาณนี้นะนะครับ ครับตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะเนี่ยครับลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้นะนะครับก็จะใส่พุกเข้าไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเอาขาขึ้นไปแขวนแล้วนะครับผมนะครับก็ให้เราเอาน็อตนะครับกับแหวนนะใส่ไว้แบบนี้นะครับอย่างนี้เนาะนะครับแล้วก็ แล้วก็เอาตัว ขานะครับขึ้นไป ล็อกไว้ก่อนสักตัวนึงก็ได้นะแบบนี้นะนะครับ โอเคแค่นี้ก็คือไม่หลุดแล้วนะนะครับแล้วเดี๋ยวใส่ไว้ใส่น็อตสักสองตัวก่อนนะ ให้มันประคองกันเองก่อนนะครับ นะครับก็เอียงนะโยกมาฝั่งนี้นะครับแล้วก็ใส่น็อตอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้นะ นะครับค่อยๆไขนะคือน็อตมันจะแน่นมากเลยนะครับเพราะว่าเขาทำให้พอดีเลยนะนะครับแล้วก็ไขให้มันพอดีก่อนสี่ตัวเลยนะไขให้ให้น็อตมันเข้าไปได้ก่อนสี่ตัวแล้วเดี๋ยวเราเราค่อยมาปรับ ใช้เลเซอร์ยิงระดับแล้วปรับความเอียงอีกทีนึงนะครับผม โอเค นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับตอนนี้ตรงแล้วนะตอนนี้ก็ตรงเรียบร้อยเดี๋ยวผมกดน็อตตัวล่างนะครับก็เป็นอันเสร็จแล้วนะครับ ครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเห็นไหมอันนี้เล็งจากระดับของระดับน้ำจะเห็นว่าพอดีเลยนะครับโอเคเลยนะครับเวลาเราใช้งานเราก็ดึงมาแบบนี้แล้วก็แขวนทีวีได้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะแข็งแรงทีเดียวนะที่ผมลองกดดูนะ นะครับก็โอเคเลยนะครับผมนะครับจะประมาณนี้เลยนะ โอเคครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะเอาทีวียกขึ้นไปแขวนนะข้างบนบนบนขาตัวนี้นะครับผมนะครับแต่ว่านี่ขั้นตอนนี้ต้องใช้สองคนนะเพราะว่ายกคนเดียวท่าทางจะไม่ไหวนะครับ นะครับ
สองคนไม่หนักเท่าไหร่
เนอะสองคนไม่หนักแต่ถ้าคนเดียวดิ อ่ะก่อนนะ โอเค แล้วก็ ดันเข้าไป เดี๋ยวก่อนเอาแบบนี้ก่อน
ไม่ร่วงแล้วเหรอ
ไม่ร่วงอยู่แล้ว มึงปล่อยเถอะ
แล้วซึ่งปล่อยเหรอ
ปล่อยหรอ
ปล่อยแล้วนะ
อืม
ไปแล้วนะ
อืม
ไม่กล้าเลยอ่ะ
เนาะมันดูใหญ่ ครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะนะครับผมขาเดี๋ยวผมต้องเอาออกนะนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับผมนะครับด้านหลังก็เป็นแบบนี้นะ เนี่ยครับด้านหลังมันก็จะห้อยอยู่แบบนี้เลยนะครับผมนะครับ อย่างนี้เนาะ นะครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผมใช้งานได้ปกติแล้วเนี่ยจะเห็นได้ว่าตรงนี้ที่เรากะไว้ก็คือพอดีเลยเห็นไหม ที่เราวัดหลบ center มาหน่อยครับ เนี่ยประมาณนี้เลยนะ โอเคเลยนะครับ โอเคก็ลองดูนะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะแต่แนะนำให้ทำสองคนนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างหนักนะครับผมนะครับครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะฝากไว้สักหนึ่งคลิปนะนะครับก็อันนี้ก็ติดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะครับโอเคเดี๋ยวไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวจะไปจัดสายอะไรเรียบร้อยแล้วก็ใช้งานได้แล้วนะครับผมนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย